อุ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน้องคอยยืนอยู่พุ่น พุ่น กล้องจอยเป็นยึกๆ ยักๆ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ใส่ไม้จิ้มแข้ว ลืมขากล้องมาแม่จ้ามื้อนี้ พุ่นของยายก็พอแล้ว โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พี่เห็นบ่พี่ สิวัดสิเวียงเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย อุ้ย ยุงกัดขา ใส่ดู บ่ โอ้ย คือสิบ่เอาดอกตี้ดอกนี่ บ่งาม บ่เอา ไปหาต่อจ้า มึงดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง เอา ดอกแรกแหกหมาน ดอกแรก ก่อนหน้านี้มันนั่น เปื่อยมันเฒ่าไหมจ้ะ กล้องจอยสิเป็นงึกๆ งักๆ เด้อมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอันลืมเอาขากล้องมา ชาร์จแบตไปมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาเมื่อคืนนี่ ชาร์จแบตไป ตอนแรกว่าสิเข้าบ้านซะก่อน จังสิออกมาป่ากับน้องเพิ่นว่า น้องก็เลย โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ต้องเข้ามาป่าก่อน ดีนะที่เอาไม้จิ้มแข้วติดรถไว้ตลอด <laughs> ก็เลยมีแนวมาถ่ายจ้ะ สิเป็นยึกๆ ยักๆ แน่เด้อจ้ะเด้อ ต้องขอโทษขออภัย มึงป่าเห็ดพ่อแม่พี่น้อง พุ่น น้องย่างเสื้อแดงอยู่ทางพุ่น ทางปีห้า โอ้ย ยุงยังมาเจาะเจ็บขนาด แต่ก็ยุงนี่บ่ค่อยถืกกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่ายุงว่าหยังล่ะ ผู้ใดก็บ่ถืกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นมืดๆ ครึ้มๆ เด้อจ้าเด้อ วานบ่ค่อยมีแดดดอกมื้อนี้ บ่มีเลยล่ะ ยืนเฮ็ดงานมื้อเช้าก็บ่มีแดด แม่น ซุ่มแล้วนี่ ฝนตกใส่สองสามมื้อนี่ เสียงผู้บ่าวมาคันปั่นจักรยาน <laughs> หลบทางเขาเจ้าก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไฮ <coughs> เพิ่นอันย่าง เพิ่นปั่นจักรยานมา พุ่นน่ะผู้ชาย มาเบิ่งเนี่ย นึกว่าสิย่างมาฮอดย่างหลบหนีซ้ำน้องแหม มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งแน่ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งแล้วน้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บานเต็มฝ่ามือเลยพุ้นน่ะ เอ้ย คักขนาดก็ยังว่า ดอกเดียวก็เร้าใจเขาว่า ดอกเดียวก็สามารถกินได้ แข็งขนาดนี้นี่น้อง
เอ้ย ข่อยพ้อดอกใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
นั่นน่ะดอกหนึ่งน่ะน้อง
คนหยังจังมาของใหญ่
ว้าย ก็ยังว่าอย่ามักใหญ่
เจอแต่สิ่ง ว้าย
มันใหญ่อีหลีเลยนี่ เบิ่งนั่น เบิ่งฝ่ามือพุ้นน้อง
เอาถ่ายเอารูปเนี่ย ถ่ายเอารูปเล่าหน่อยเด้อ ป๊าด ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่ะ ถ่าย ถ่าย กดถ่ายนะ มันใหญ่ พุ้นน่ะ มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้อเดี๋ยวนี้ก็สิว่านั่นน่ะ
สุดยอดเลย สุดยอดอ่ะ โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้องจ้า
เบิ่งดอกข้างล่างนั่นน้อง ไม้อันผ่านไม้กายข้ออยู่
แล้วเนาะ เอาแล้วอยู่บ่ใหญ่
แงะ งัดแงะเบิ่ง
บ่เอาแล้วดอก ให้เรากินซะ ให้เพิ่นกินไปซะใหญ่เอ้ย
แต่ว่านางงามนี่เอาอยู่ โอ้ย เบิ่งยุงแม่
ยุง
โอ้ย เจ็บคือหยังนี่เด้นี่
ใช่ล่ะ
เห็นบ่พุ้นน่ะ ดอก
พุ้นน่ะ ใหญ่ เราหมานแล้วพี่น้อง ไป ไป ไป
ไปเฮา
หมาน หมาน
เฮ็ดเวลา เฮ็ดเวลา พุ้นน่ะ โอ้ย กะตา ดอกเดียวกะตาเซ่ <laughs> อันนี้ถ้ากินแล้วจ้ะ ปล่อยไว้ หาต่อจ้ะ ดอกนึงถ้ากินแล้วอยู่นี่ ทากล่อซะจนแหว่งเลยนะ เจ้าป่าเพิ่นก็อยากกินนำ เอา ข้าเบิ่งแต่ดอกเห็ดกล้องเอียงและแงกอยู่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งดีละเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นลายๆ ตาเป็นเบิ่งๆ ว่างๆ เนี่ย พวกเจ้าก็สิฮากแตกละคลิปนี้ จะนั่งใกล้กันเด้อ จะฮากแตกใส่กัน โอ้ย มันบ่ธรรมดาได้ย่างขึ้นเขามานี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาจ้ะ เอาตีโค้งขึ้นมานี่ บ่มั่นใจ ใส่ตั้งแต่อัน พอเริ่มไปใส่ขากล้องอันนั้นแล้วมาใส่ไม้จิ้มฟันอยู่แล้วบ่มั่นใจ หนีปลาบ่แนมปลาไปทางอื่นบ่ได้ขากัน หัวก้อย หัวกล้องนี่ห้อยเลยเด้นี่ ห้อยแต่แงงเลย เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่คะ เห็นแล้วก็เรียกวอสองด้วย ป่าชุ่มชื้นอยู่เด้อจ้าเด้อพุ่น ห้อยเจ้าของป่าเพิ่นเดินกินหลายดอกอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่ง เห็นบ่พุ่นน่ะ ป่าก็ชุ่มชื้นอยู่ เริ่มชุ่มชื้นขึ้นมาละ ชุ่มชื้นชื่นมื่นขึ้นมาแล้ว ย่างห้อง ย่างไล่ขึ้นไปเนี่ย จังย่างลบขึ้นมาเนาะ คือจังมื้อนั้นเจ้าพาย่างหั่นแหม วนแล้ว <laughs> พุ่นมาดามเพชรไปแล้วเร็วๆไปแล้ว คนไม่ยางเร็วปะโท ขาจะจอยหน่อยๆเร็วๆ <laughs> สิเร็วนะเด้อจ้าเด้อต้องขอโทษขอไป เดี๋ยวเห็นดอกเห็ดจังสิเอิ่นจังสิบอกแค่นึง เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ เห็ดไข่แม่มด เห็ดไข่พ่อมดพ่อแม่นบ่แม่นเห็ดไข่แม่มดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น สิเอาเพิ่นอยู่บ่ หึ บ่เอาดอกจ้ะ เห็ดไข่พ่อมดเด้อแก่ข่าวบ่แม่นเห็ดไข่แม่มดแม่มดบ่มีไข่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ พี่ดอกหนึ่ง มันอิหยังไข่อยู่ในนี่โอ้โห พอเป็นนุ่นๆขึ้นมาแม่มันนี่โอ้โห นึกว่าใครนึกว่า ไดโนเสาร์ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคูรูอยู่จังซี่แล้วว่าที่เปิดขึ้นมาแม่มันนี่ มาเบิ่งเขาเด้อบัดเทื่อนี้เด้อไข่ไดโนเสาร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเงึดหลาย โอ้โหเดี๋ยวไปโซ่น้องแพทกันพุ่นน่ะ <laughs> สมัครคักแท้ เฮ็ดอันเฮ็ดไข่แม่อันเฮ็ดไข่พ่อมดกับเฮ็ดอันเพิงหวานไอเฮ็ดเพิงเลือดอันดูสองดอกนี่แหละหิวกระตาเซ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่บักเตมไง เดี๋ยวไปโซ่แพทกัน มึงเฮ็ดเพิงเลือดดอกนี่ จะปลาซอยจนพุ่นละอ่ะปะปะให้เจ้าปลากินแล้วจ้ะเนาะ เราไปหาต่อค่ะ มึงจ้ะพอตะแบบนี่แหละเจ้าของปลามันก็ซอยไปแล้ว <laughs> พอแบบนี้หลายอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะ มึงแน่นี่ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ย มึงเธอนี่พุ่นน่ะ อื้อหือ เด็ดเอาอันนี้เพิ่นออก นะ ตั้งตูดปูดอยู่จ้ะ ไปไปไป มาดามเพชรคอยน้องคอยเสียไปใส่แล้วเนาะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งพวกเจ้าว่าจะพ่อหยังเบิ่งนี่ ทำท่า พุ่นน่ะ ทำท่าเก็บไปหยอกมาดามกันนะ <laughs> เห็ดไข่พ่อมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ กระสร้างกระสร้าง เก็บไปหยอกมาดามไปบาดกัน พี่มาเบิ่งพี่จ้ะ โอ้โหอีพ่ออีแม่ข่อย พี่ที่เพิ่นแก่เฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น่ะ อันนี้เฒ่าแล้วเด้นี่ พี่ลูกหนึงพี่อีกลูกหนึง พุ่นน่ะ โอ้โหอยู่เป็นฝูงโอ้นี่ลูกหน่อยเพิ่น บ่เอาดอกจ้ะไปไป ก็ไปก็ไปเอาแค่นี้ไปหยอกมาดามจักบาทกัน <laughs> ตุปุติปิคือแท้สนิทเลย โอ้ดกคักเนาะ ช่วงนี้เฮ็ดอัน ไข่พ่อมดกำลังออกนะจ๊ะเนาะ มีหยังบ่คะแน่ ตินึกว่าสิมี โอเคจ้ะ ไปต่อเรา แม่น เอา ป่านี่เห็ดไข่พ่อมดหลายๆ พี่อ้อยดอก พี่อ้อย พี่อ้อยคนสวยของน้องๆ ดอกเพิ่นบอก น้องจอย น้องจอยว่าซั่น แม่มดบ่มีไข่เด้อ พี่เบิ่งสารคดี มีแต่พ่อมดมีไข่ <laughs> ก็เลยว่า อุ้ย เอาเธอ ฉันพ้อดอกเห็ด เห็ดผึ้งเลือดนี่ละ มันละตั้งโกดโจดคือจังเห็ดผึ้งหวานคักเว้ย เบิ่งแน่นี่จะแม่นลงงาม เห็ดตูดปูดอยู่นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ ขาออกเพิ่นก่อน ใบ ตื่มใส่กันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งจุดปูดอยู่เนาะ อุ้ย กล้องจอยละเป็นสงอกสงแงก ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่พาเข้าป่าเพิ่นก็ฟีนแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องนะ เอาก็ยังว่าใหญ่มักของใหญ่ <laughs> ใหญ่มักไข่ใหญ่ๆ ช่วงนี้หญ้าเพิ่นขึ้นสูงเด้อช่วงนี้ ช่วงนี้หญ้าเพิ่นขึ้นสูง เดี๋ยวพอเห็ดออกนี่ล่ะเพิ่นสิเป็นแบนเรียบอยู่กับพื้น เออ คนมาย่างเหยียบเพิ่นซะแล้ว ช่วงนี้ปล่อยเพิ่นไปซะก่อน ปล่อยล็อกเข้ารกไปก่อน ก็ตาคนไทยขึ้นมา ปะทะเนนนั่นไอ้ออนเอาฮอดคนโปแลนด์ขึ้นมาบัดทีนี้ คักขนาดนี้แล้วนี่
ก็เลยจบกัน
เลยจบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดอันเห็ดเสก
ทาเห็ดเบี้ยให้เพิ่นเบิ่ง
เห็ดเบื่อพ่อแม่พี่น้อง
เห็ดตายเบี้ย
เกิดเป็นจุ่มเป็นกุ้มเป็นกออยู่
เป็นเห็ดเหลือง
แยกโดนบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเด้อ พวกเจ้าฮากแตก <laughs> นะจ๊ะ กอเป็นกออยู่พุ่น เห็นบ่พุ่น งามแท้เด้พุ่น เห็ดตายเบี้ยเพิ่นว่า ปล่อยเพิ่นไปเนาะ ย่างมาทางนี้มาพ้อเห็ดอันอีหยังบ่นี่จ้ะ แม่น จักว่าเห็ดอีหยังเนาะ ไปหาต่อจ้า เห็ดอันนี้กำลังออกหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตะเปาะแตะแปะอยู่เนาะ เห็ดอันนี้กำลังโผล่ดินขึ้นมาจ้ะ พุ่นน่ะ ลำต้น ลำอันต้นเพิ่นจ้ะพุ่น ว่าเพิ่นแตกๆ ลายๆ ซะละ มึงแน่นี่ อ่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ เจ้าอยากงอกอยากสวยก็เรื่องของเจ้า โอ้ย ไปหาตัวจ้ะ เบิ่งเห็ดอันนี้จ้ะ ผู้ <laughs> งามขนาดได้เพิ่น ตัวโปะเตะแปะ เอาหักใหม่กันจ้ะ นี่ เอาไปเคลียร์หัวเพิ่นไหมล่ะ พุ่นนะจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็อาจสิกินอยู่นะ แต่ว่าจ้ะ จอยนะ บ่รู้ จอยก็บ่กินจ้ะ <laughs> เห็ดหลังแตกอะบ่จ้ะ ห้อยอันตัวทากเพิ่นกินอยู่เนาะ ย่างไปย่างมา มาพ้ออันนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันจะเป็นดอกไม้เด้นี่ เบิ่งแน่จ้ะ แปลกประหลาดเนาะ เบิ่งแน่นี่ มันสิเป็นดอกไม้จ้ะ เบิ่งแน่นี่ ความงามของธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย ดอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แปลกประหลาด ตอนแรกจะนึกว่าเห็ด มันบ่แม่นเห็ดจ้ะ แล้วก็ลังอันสิผุดขึ้นมาจากดิน เบิ่งแน่นะ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หัวเพิ่นสิซักลงดิน อันนี้เขาขึ้นมาหมดแล้ว เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งไปเบิ่งมาคือจั่งดอกกระเจียวเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ย่างทั่วป่าแล้วบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกจากป่านั่นดูใส่ป่านี่จ้ะ พามาเบิ่งพ่ออัน เชียร์ฟุกเนาะจ้ะเนาะ บ่มีดอก มีแต่ป่าโล่งโจ้ง มีแต่เห็ดตายเบื่อจ้ะ มีแต่เห็ดหน้าแตกนั่นละ น้องแพทย์ป้าพี่จอยจนเดี๋ยวเจ้าคือบ่ขึ้นไปเบิ่งป่าหน่อยว่าซั่น ตอนแรกว่าบ่ คร้านว่าซั่น ป่าบ่มีเห็ดดอก เป็นจั่งใด เป็นจั่งความเว้าบ่ <laughs> เห็นตั้งแต่เห็ดตาแตก เห็ดหัวแตก เห็ดตาแตก เห็ดหัวแตก แล้วก็ดอกไม้ช่อเดียวนั่นละจ้ะ ได้พ้อหยังอยู่พุ้น เห็ดเหิดก็บ่มีดอก ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างกินลมชมวิวซั่นตั๊วบัดเทื่อนี้ เบิ่งซอยกันเด้อจ้าเด้อ เจอเห็นเห็ด เจอพวกเจ้าเห็นเห็ดทางใดพวกเจ้าก็เอิ้นใส่จอยแหน่ บ่มีดอกเชิงนี่ บ่ทันได้หยุดงาน ถ้าหยุดงานแล้วสิพาไปเบิ่งอันเห็ด อันเห็ดอิหยังอันนั้นแม่จ้า เห็ดมันปูนั่นแม่ เขาเจ้าไปเก็บกันแล้ว อิหยังเรื่องๆ <laughs> เขาเจ้าไปเก็บกันแตกสุดๆ สุดๆ แล้วจอยบ่ทันได้ไปอยู่กับอันน้องแพทนะ เอื้อยกับน้องบ่ทันได้มีเวลาไปอยู่จ้ะ ถ้าไปมันก็ต้องเป็นหยุดงานเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เพราะว่าพากันมีงานประจำเฮ็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็เลยไปบ่ทันได้ แต่สำหรับคนที่เขาเจ้าไป บางเทื่อเขาเจ้าก็บ่มีงานประจำเฮ็ด หรือว่าเขาเจ้าเกษียณแล้ว หรือว่าเขาเจ้าได้พักร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ คิดไปได้หลายอย่างหลายแนว แต่ว่าของจอยกับของน้องบ่ทันได้พักร้อนอยู่จ้ะ ยังบ่ได้ถึงคิวเจ้าของ พาเลาะแถวป่าแถวบ้านไปก่อน พาเลาะเก็บอันบักหอย เก็บอันเห็ดนางรมไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เห็ดมันปูหั้นได้ไปนะ ได้เก็บนำเขาเจ้าดอก เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็แดดบ่ออกเด้อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปานอารมณ์คนอันไวทองเอาโลด ฟังเสียงนกเสียงอันกาฮ้อง โอ้ย ก็สิได้ตั้งแต่เห็ดอันดอกใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งดอกใหญ่สองสามดอกกันละ โอ้ย เบิ่งไข่นกมันตกลงมาแตกจ้ะ เบิ่งแน่นี่ บ่แม่นตกมาแตกเพิ่นเบาะแล้วล่ะ พุ้น <coughs> อ้าว ขอโทษขออภัยจ้า บ่หลายลมเข้าปาก ก็สีซ้ำนี่ตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้าอันนี้ดอกไม้เอ้าเบิ่งแง่พี่ <laughs> ดอกไม้อันคือจังจอยซั่วจะแลกกันกำลังบานสับลาบอยู่เบิ่งจ้าเบิ่งพี่เบิ่งอันพุ่นเจ้าของป่าเพิ่นกำลังอันเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นกำลังไต่ขอนนี่ เพิ่นห้อยเพิ่นกินจ้าพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นกินซะ เพิ่นเฝ้าป่าเพิ่นก็อยากกินไปจ้ะ สิพาไปเบิ่งดอกไม้อันที่จอยอันเคลียร์ให้เบิ่งก่อนหน้านี้พุ่น กำลังขึ้นมาสับลาบอยู่พี่ อุ้ยทางนี้เป็นจุ่มเป็นกลุ่มดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ โอ้เบิ่งความสวยงามของเพิ่นเนาะเบิ่งแน่พี่ <laughs> ดอกไม้ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกไม้ป่าเบิ่งแน่จ้ะ ช่อปานดอกกระเจียวอรดเออแปลกประหลาดเนาะเบิ่งแน่นี่ ก็ใส่ถุงมือแล้วบ่มีเฮ็ดให้เก็บ ก็แย่อยู่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ คือดอกกระเจียวบ้านเฮานี่แหละเบิ่งแน่นี่ จะแม่นดอกอีหยังพี่ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกออยู่พี่ งามขนาด เออ เขาท่าแต่ละ <laughs> พี่จ้าทางหนึ่ง พี่ น่ะดอกยาวๆเพิ่น จักว่าดอกไม้อีหยังดอกเพิ่น คือสิบ่มีแล้วล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮ็ด พาลงเขาแล้ว <laughs> ผ่านเขาสูง ลูกทอดจอมก่อยนี่ เป็นน่ะเกิดสับหลาบพี่ดอกไม้ป่า พุ่นนะจ้ะโอ้ พุ่นทางพุ่นก็สับหลาบอยู่พุ่น กินบ่ได้ดอกบ่ต้องไปสะออนมัน <laughs> สะออนแต่ความงามแล้วจ้ะเนาะ เห็นหยังก็สิเก็บกินหมดแล้วเถอะเว้ย โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ ก็ได้เฮ็ดไข่แม่มดสองสามลูก แล้วก็เฮ็ดเพิงสองสามดอกคือว่าหั่นล่ะ อยู่ในรถพุ่น เจ้าก็สิพา กลับแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปใหม่ๆของจอยนะจ้าเด้อ ก็สิได้สาระแน่ไล่สาระแน่เนาะจ้าเนาะ ก็ธรรมดาละอุ้ยบอกแล้วก็ได้กับย่างเตะดอกเห็ด <laughs> มึงดอกเห็ดอันนี้จ้ะ จักดอกเห็ดอีหยัง เออ ดอกตุปุติปิอยู่เนาะ ได้สาระแน่ ไร้สาระแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ข้าแต่เฮ็ดงานก็บ่ทันได้ไปทางใดมาทางใด ไปเก็บเห็ดอันนั้นอันนี้นำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่อดทนฟังเบิ่งน้องจอยเด้อจ้าเด้อ <laughs> ก็สิกราบลาไปด้วยภาพบรรยากาศของป่าสวยๆ งามๆ นะจ้ะนะ ป่าสวยๆ งามๆ แต่บ่มีเห็ด มันก็บ่ได้ฮอดเวลามันเกิดนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ป่าโล่งโจ้งสวยสะอาดตาจ้ะ บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ โอเค พุ้นน่ะ สวยงามอีหลี ป่าสะอาดสะอาด ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ